มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เราเที่ยวสามารถใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน จองห้องพักในภูมิลำเนาตนเองได้แล้วค่ะ เมื่อวันที่ 20 กันยายน 63 นะคะ เพจ Travel News ได้โพสต์ ข้อความระบุว่า พร้อมไหมถามใจดู สามารถใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน จองห้องพัก ในภูมิลำเนาของตนเองได้แล้ว โครงการเราเที่ยวด้วยกัน เตรียมปรับเงื่อนไขอีกครั้ง โดยเพิ่มสิทธิ์ให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมมากขึ้นนะคะ ปลดล็อกให้จองห้องพักในภูมิลำเนาตนเองได้แล้วค่ะวันนี้ ซึ่งก่อนหน้าวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา โครงการเราเที่ยวด้วยกันได้เพิ่มสิทธิ์เพิ่มห้อง เพิ่มคูปองอาหาร และเงินค่าตั๋วเครื่องบินดังนี้นะคะ เพิ่มสิทธิ์ 1 ส่วนลดที่พัก 40% จองได้สูงสุดนะคะ 10 ห้องต่อคืนค่ะ เพิ่มสิทธิ์ที่ 2 คูปองส่วนลดอาหารและคูปองท่องเที่ยวมูลค่าสูงสุด 900 บาทต่อวัน วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี 900 บาท หรือวันศุกร์ถึงอาทิตย์ 600 บาทนะคะ เพิ่มสิทธิ์ที่ 3 เงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินสูงสุด 2,000 บาทต่อผู้โดยสารค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนที่มีงบน้อยและอยากเที่ยวใกล้ๆบ้านนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ